สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรายการเสน่ห์สมุนไพรไทย รายการที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสกับคุณค่าของสมุนไพรไทย มรดกของชาติที่เราควรจะเรียนรู้และนำไปใช้ในประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ที่สามารถดูแลสุขภาพของท่านให้แข็งแรงอย่างยั่งยืนโดยตะวันเดือนครับ วันนี้เราจะไปเปิดโลกสัมผัสกับสมุนไพรไทย ในช่วงแรกของรายการกิจกรรมตะวันเดือน จะพาทุกท่านไปอัปเดตกิจกรรมที่น่าสนใจ และมีประโยชน์ต่อสังคมของตะวันเดือนครับ
บริษัทตะวันเดือนอินเทอร์เกรสจำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพรธรรมชาติชั้นนำ ได้จัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพร ที่ไร่ดวงธรรมนำสว่าง อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมค่ะ โดยการอบรมในครั้งนี้มีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมกว่า 500 คนเลยทีเดียวค่ะ เริ่มต้นด้วยภาคเช้า อาจารย์มงคลรัตน์ตะวันเดือน ผู้สืบสานภูมิปัญญาสมุนไพรไทย และดร.สรวิทย์เผาดี วิทยากรสมาคมการแพทย์แผนไทย ได้บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับสรรพคุณของสมุนไพรประเภทต่างๆ ที่ได้นำมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ในปัจจุบัน โดยเฉพาะเนื้อหาเกี่ยวกับนำสมุนไพรมาใช้อย่างถูกต้อง รวมถึงการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การใช้สมุนไพร เพื่อบรรเทาอาการเจ็บป่วยประเภทต่างๆ ค่ะ จากนั้นในช่วงบ่ายได้มีกิจกรรมฐานให้ความรู้ในการใช้สมุนไพรอย่างถูกวิธีอย่างละเอียดค่ะ ซึ่งช่วงบ่ายนี้ก็ได้รับความสนใจจากผู้เข้ารับการอบรมไม่น้อยไปกว่าภาคเช้าเลยนะคะ โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักและสนุกสนาน เพราะผู้เข้ารับการอบรมแต่ละฐานจะได้ปฏิบัติจริง ทำจริง ใช้จริงเลยค่ะ ที่บ้านสามพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี อาจารย์มงคลรัตน์ตะวันเดือน และคุณประเสริฐฝ่ายชาวนา ประธานที่ปรึกษาบริษัทตะวันเดือนอินเทอร์เกรสจำกัด ได้นำทีมงานบริษัทตะวันเดือนอินเทอร์เกรสจำกัด ลงพื้นที่ปลูกสมุนไพรออร์แกนิก ว่านนางคำค่ะ เพื่อไปดูและเยี่ยมชมกระบวนการเก็บเกี่ยวว่านนางคำ ซึ่ง 1 ปีจะสามารถเก็บเกี่ยวได้เพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ สำหรับว่านนางคำถือเป็นพญาว่านค่ะ สามารถคุ้มครองและแก้พิษว่านทั้งปวงได้ หากปลูกไว้ประจำบ้านจะเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมด้วยนะคะ ว่านนางคำเป็นไม้ล้มลุก มีเหง้าและหัวสีเหลือง มีกลิ่นหอมค่ะ ปลูกในดินร่วนที่มีความชุ่มชื้น ระบายน้ำได้ดี ไม่ท่วมขัง ขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อ มีสรรพคุณทางยามากมายเลยนะคะ
ในส่วนที่วันนี้นะครับเรามา ขุดว่านนางคำซึ่งเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชนนะครับโดยชาวบ้านเนี่ย ใช้พื้นที่นะครับหลังจากการทำนาเนี่ยมาปลูกสมุนไพรนะครับซึ่งพื้นที่ที่ใช้ปลูกสมุนไพรจะต้องเป็นพื้นที่ที่ปลอดจากสารเคมี นะครับเพราะว่า ว่านนางคำเป็นพืชหัวนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรานำไปแปรรูปเนี่ยจะต้องไม่มีสารเคมีปนเปื้อนอยู่วันนี้ท่านเห็นพื้นที่นี่อยู่ก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านสามพร้าว นะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ปลูกสมุนไพรในการส่งให้กับบริษัทตะวันเดือนอินเตอร์เกรสจำกัดพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เวลาหากดูตัวว่านสมุนไพรนี่สีจะเข้มนะครับเพราะฉะนั้นเราเวลาไปผลิตเป็นสมุนไพรนี่ก็จะให้สรรพคุณทางยาสูงแล้วก็การสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชนเนี่ยถ้าเทียบกับการทำเกษตรตัวอื่นถือว่าการปลูกสมุนไพรเนี่ยให้รายได้ตอบแทนที่ค่อนข้างสูงแล้วตัวดีของสมุนไพรก็คือถ้าเรายังไม่พร้อมที่เก็บเกี่ยวก็สามารถเอาไว้ในดินนะครับก็สามารถขุดในปีต่อไปด้วยซึ่งแตกต่างจากพืชเกษตรตัวอื่น นะครับเมื่อราคาไม่ดีจำเป็นต้องขายอย่างเงี้ยนะครับแต่สมุนไพรว่านนางคำเนี่ยสามารถชะลอการขายได้แล้วอยู่ในดินพอใจเราก็ขายในราคาที่เราพอใจเพราะฉะนั้นก็ทำให้เกษตรกรที่ปลูกว่านนางคำมีรายได้นะครับเมื่อเทียบกับการทำเกษตรตัวอื่น นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชนนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามารับซื้อสมุนไพรจากกลุ่มเกษตรกรโดยตรง
สิ่งที่อยากจะเล่าก็คือว่าอุดรธานีของเราเนี่ยเป็นเมืองสมุนไพรอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในนโยบายของจังหวัดเองหรือว่านโยบายของหอการค้าเองเราก็ส่งเสริมในเรื่องของการปลูกพืชสมุนไพรนะครับเพราะฉะนั้นว่านนางคำที่วันนี้ได้มาร่วมแล้วก็มาดูว่าเขามีวิธีการปลูกแล้วก็วิธีการขุดอย่างไรเนี่ยนะครับก็เห็นได้ว่ามันเป็นพืชที่มีคุณสมบัตินะครับแล้วก็สามารถที่จะเติบโตได้ง่ายแล้วก็เร็ว นะครับแล้วก็มีคุณสมบัติที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เป็นการส่งเสริมชาวบ้านนะครับก็สามารถที่จะเอาไปปลูกที่ท้องไร่ท้องนานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราปลูกแล้วเนี่ย เมื่อมีบริษัทที่เข้ามารับซื้ออย่างชัดเจนอย่างเงี้ยทางหอการค้าหรือจังหวัดเองก็พร้อมที่จะเข้ามาส่งเสริมนะครับแล้วก็ให้ชาวบ้านปลูกพวกนี้มันก็จะกลายเป็นรายได้นะครับเมื่อกี้ยิ่งได้เข้าใจว่าการเป็นรายได้เนี่ย นะครับมันจะเป็นรายได้ที่ระยะยาวนะครับอันนั้นคือสิ่งที่เป็นความยั่งยืนที่เรากำลังส่งเสริมเราไม่ได้ต้องการว่า ทำแล้วหรือปลูกแล้วเราก็จบไปนะครับเป็นขอบๆแต่อันนี้ก็คือยิ่งปลูกนานก็ยิ่งมีการแตกหัวแตกอะไรออกไปมันก็จะเป็นระยะยาวนะครับเรา ต้องการใช้เงิน ต้องการรายได้เมื่อไหร่เราก็สามารถที่จะขุดขึ้นมาเป็นรายได้อยู่ตลอดระยะเวลานั่นคือความยั่งยืน
ต่อมาคณะทีมงานบริษัทตะวันเดือนอินเทอร์เกรสจำกัด ได้ลงพื้นที่สวนสมุนไพรมงคลประเสริฐธนทรัพย์ เพื่อไปชมตัวจริงเสียงจริงของโลดทนนแดง หรือนางแซงนั่นเองค่ะ โดยส่วนของนางแซงที่ถูกนำมาใช้ประโยชน์มากที่สุดคือเหง้าหรือราก เพราะสรรพคุณทางยานั้นมากมายเลยนะคะสำหรับในปัจจุบันนิยมนำมาเป็นส่วนผสมของเครื่องสำอางหลายชนิด อาทิเช่น สบู่ โลชั่น ครีมทาหน้า และครีมบำรุงผิวค่ะ แต่ขั้นตอนกว่าจะได้มานั้นยากมากค่ะ เพราะต้องใช้วิธีขุดเอารากขึ้นมาใช้ และต้องทักษะเฉพาะตัวของผู้ขุดด้วยนะคะ หากขุดผิดหรือทำรากขาด สรรพคุณทางยาก็จะลดลงตามไปด้วยเลยนะคะ
ต้องบอกว่ารู้สึกแบบมหัศจรรย์นะฮะแล้วก็รู้สึกประทับใจวันนี้นะครับมาเห็นต้นแล้วก็มาเรียนรู้ในพื้นที่จริงๆเนี่ยทำให้เห็นว่าโอ้โหมันไม่ใช่คนใครก็ได้นะที่จะไปหาเนี่ยต้องมีความรู้จริงๆสังเกตนะครับว่าต้นเขาเนี่ยคือถ้าคนทั่วไปมองเนี่ยไม่รู้นะครับแต่ว่าท่านอาจารย์มงคลรัตน์เนี่ยท่านก็ถ่ายทอดไปว่านี่คือต้น นางแซงหรือว่าโลดทนงแดงนะผลเป็นแบบนี้ดอกเป็นแบบนี้แล้วก็ขุดไปเห็นรากด้วยว่ารากเป็นลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งต้องถือว่าต้องมีโน้ตฮาวเนาะต้องมีคือจะใช้สมุนไพรหรือว่าเอามาใช้ประโยชน์ได้เนี่ยต้องมีโน้ตฮาวมากเลยครับว่าแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคนที่เป็นผู้สืบสานเนี่ยต้องเป็นคนที่สั่งสมครับสั่งสมมาไม่ใช่ระยะเวลาสั้นๆสั่งสมมาหลายปีนะฮะเพื่อที่จะรู้ว่าการที่จะเอาสมุนไพรตรงนั้นนะครับมาใช้ให้เกิดประโยชน์โดย ง่ายสะดวกจะต้องทำอย่างไรเนี่ยวันนี้มาเจอของจริงมาเจอพื้นที่จริงเนี่ยต้องเรียกว่าประทับใจมากๆครับ
ขอแวะเล่าเกี่ยวกับสวนสมุนไพรมงคลประเสริฐธนทรัพย์หน่อยนะคะ สวนแห่งนี้ได้รับบริจาคจากพลตำรวจตรีธนกรคำสุทธิ ที่ปรึกษาการตลาดต่างประเทศ บริษัทตะวันเดือนค่ะ ที่ตั้งใจจะให้สวนแห่งนี้เป็นที่เรียนรู้สมุนไพรไทยตลอดไป และขอมอบให้อาจารย์มงคลรัตน์ตะวันเดือน เป็นผู้บริหารจัดการค่ะ
มันสะดุดใจที่ว่านางแซงเป็นพิเศษ เราก็มาเจอเนี่ยเขาก็ประกาศขายไว้ผมก็ยังไม่เห็น นะที่พวกเราก็พูดกันบอกเขาขาย คุณลุงบอกซื้อเลยผมก็ คือใจเรารักอยู่แล้วแล้วคุณลุงเขาบอกคุณลุงเอาไปทำอะไรบอกไม่ทำอะไรซื้อไว้แล้วมาให้นักศึกษาที่นี่มาเรียนมีโรงเรียนแพทย์สมุนไพรด้วยใช่ไหมครับบอกว่าไม่ทำอะไรจะไม่เอาไปใช้เพราะว่าจะเอาไว้นักศึกษาที่มาเรียนสมุนไพรให้มาดูมาพัฒนามาฝึกฝนและพัฒนา ต่อยอดให้แก่บรรพบุรุษไทยของเราให้รู้ว่า จากเรื่องสมุนไพรเรา และตรงนี้ อาจารย์หมอท่านอยู่ตรงนี้ท่านก็บอกถ้าไม่อยากให้ใครมาซื้อตรงนี้ท่านก็อยากให้คนดีมาซื้อ แล้วพอเราอะรักสมุนไพร แล้วก็มอบให้คุณลุงแดงจะทำอะไรก็ทำไปเลยคุณลุงแดงบอกว่าเดี๋ยวก็จะเอาว่านนางคำ มาปลูกแล้วก็ฟ้าทะลายโจรแล้วก็อาจารย์ก่อเกียรติก็จะว่าสมุนไพรอย่างอื่นมาปลูกในที่นี้ให้เยอะๆแล้วก็เป็นการศึกษาของเด็กนักเรียนต่อไป
บริษัทตะวันเดือนอินเตอร์เกรสจำกัด ได้นำสมุนไพรอัดก้อนตะวันเดือนทั้ง 4 สูตร ร่วมงานอีสาน Local SDGs Plus Expo at อุดรธานี ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุดร อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี โดยมีนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม ผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานในพิธีเปิดงาน ภายใต้โครงการส่งเสริมกลุ่มสินค้าเพื่อความยั่งยืน และสินค้าอัตลักษณ์ไทยโกอินเตอร์ ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 เพื่อส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก และเศรษฐกิจชุมชนให้กับผู้ประกอบการในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้ง 20 จังหวัด รวมถึงภูมิภาคอื่นๆ กว่า 100 รายค่ะ เนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปีจีนไทย บริษัทตะวันเดือนอินเตอร์เกรสจำกัด ได้รับโอกาสเป็นหนึ่งใน 20 แบรนด์ ที่ได้รับคัดเลือกจากสมาคมการค้าไทยจีน และเศรษฐกิจเอเชีย ให้ร่วมงานมหกรรมสินค้าไทยจีน 2025 งานแสดงสินค้าไทย สินค้าเทคโนโลยีและมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมไทย ที่เมืองเซี่ยเหมินประเทศจีนค่ะ เพื่อส่งเสริมสินค้าคุณภาพดีมีชื่อเสียง และเป็นที่ต้องการของลูกค้าชาวจีน โดยบริษัทตะวันเดือนอินเตอร์เกรสจำกัด ได้นำนวัตกรรมสมุนไพรอัดก้อนทั้ง 4 สูตร คือ ฟ้าทะลายโจร นางแซง นางคำ และน้ำนมข้าว ไปแนะนำให้ชาวจีนได้รู้จักถึงนวัตกรรมสมุนไพรไทยจากภูมิปัญญาคนไทย ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยแต่โบราณนานมาค่ะ
ต่อไปในช่วงคุณค่าสมุนไพรที่ควรรู้ พร้อมไปขยายฟังคำแนะนำจากอาจารย์มงคลรัตน์ตะวันเดือน ว่าปัญหาที่เราพบ สามารถใช้สมุนไพรแก้ไขอย่างไรให้ถูกต้อง และเกิดประโยชน์สูงสุดครับ เรียกได้ว่าถอดตำรายาแพทย์แผนไทยกันเลยทีเดียวครับ
ช่วงคุณค่าสมุนไพรที่ควรรู้ ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพร ในมิติต่างๆ
ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่กับผมสรวิทย์เผ่าดีจากสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทย วันนี้เรามาคุยกันสบายๆในเรื่องของสมุนไพร ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยนะครับหลายๆคนก็หันมาสนใจในเรื่องของสมุนไพร และวันนี้เราอยู่กับท่านมงคลรัตน์ตะวันเดือนหรือว่าคุณลุงแดง สวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เรามาคุยกันสบายๆในเรื่องของสมุนไพรนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยสมุนไพรเนี่ยต้องถือว่าหลายๆคนเนี่ยหันมาสนใจนะครับ ในมุมมองของคุณลุงเนี่ยสมุนไพรเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรกับชีวิตคนเราบ้างครับ
สมุนไพรนะครับมีความผูกพันกับชีวิตมนุษย์มาอย่างยาวนาน นะจะเห็นได้ว่าในพุทธประวัติก็กล่าวถึงไว้ว่า สมุนไพรต้องใช้กับ การเจ็บไข้ได้ป่วยของมนุษย์ตั้งแต่สมัยพุทธกาลก็คือบรมครูปู่ชีวกะนะครับจะเห็นว่าความผูกพันมีเป็นพันๆปีมาแล้ว แล้วก็ในยุคสมัยนั้นนะครับความเจริญทางด้านวิทยาศาสตร์ไม่มีแน่นอนก็ต้องอาศัย ให้ ชีวิตนั้นปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บหรืออุบัติเหตุต่างๆด้วยสมุนไพรที่มีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้ว
ประเด็นนี้นะครับคุณลุง เรามีหลักฐานนะครับในการยืนยันว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้สมุนไพรในการดำรงชีวิตนะครับวันนี้เรา มีอุปกรณ์นะครับก็คือถุงยานะครับอยากจะให้คุณลุงครับช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับว่าในนี้ครับมีอะไรบ้างที่เป็นอุปกรณ์สำคัญในการที่จะเป็นสมุนไพรในการที่จะเอามาแก้ปัญหาในเรื่องของสุขภาพของคนครับ
สิ่งนี้นะครับเป็นพยานหลักฐานให้เห็นว่าคนมีการใช้สมุนไพรมาอย่างยาวนาน อุปกรณ์บนนี้นะฮะก็ได้รับความเมตตาจากครูบาอาจารย์ เป็นครูเป็นเขาเรียกว่าเป็นหมอโบราณที่เรียกว่าหมอประจำตำบลเลยนะฮะ
ครับ
สมัยนั้นไม่มีโรงพยาบาลก็ต้องอาศัยสมุนไพรเหล่านี้แล้วก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญเขาเรียกว่าหมอพื้นบ้านหรือหมอประจำตำบลนั้นนะครับห่อนี้เราได้ ความเมตตาจากเจ้าของคือลูกหลานของท่านท่านมีอายุ104 ปีนะท่านมีอายุมา104 ปีและเสียชีวิตไปตั้งแต่ปี 40 แล้วก็ได้ทิ้งห่อยาตรงนี้ไว้เป็นหลักฐานว่าชิ้นนี้ดูหินนะครับหินเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีการถูกใช้จนมาฝนยาหรือรากไม้เนี่ยเป็นร่องไปหมดแล้ว หินนะสึกเป็นร่องเลยทั้งสองด้านและที่เราเห็นเนี่ยนะครับตัวนี้ผมยืนยันว่า รากตัวนี้เราดูออกเลยครับว่าเป็นรากของนางแซงถูกฝนจนเหลือแค่นี้นะอันนี้มีการใช้กันอย่างเขาเรียกว่ามากมายเลยนะฮะอย่างนางแซงเนี่ยจะมีอยู่ 2-3 รากที่เห็น
ครับ
ที่ดูแล้วว่าทางกายภาพก็คือนางแซงแน่นอนนี่คือยาที่เป็นยาสามัญประจำบ้านหรือคนโบราณที่ใช้ในการดูแลรักษาคนป่วยนะฮะแล้วดูสิครับแต่ละชนิดเนี่ยจะเห็นว่ามีสมุนไพรแต่ละชนิดซึ่งไว้สำหรับในการที่จะ รักษาโรคภัยไข้เจ็บแต่ละ ชนิดที่มีการเกิดขึ้นในสมัยนั้นครับ
ครับ
แทนโรงพยาบาล
คุณลุงครับอยากจะสอบถามอีกอันหนึ่งฮะสำหรับคนที่มีความสนใจในเรื่องของสมุนไพรนะครับคุณลุงอยากจะมีข้อแนะนำอย่างไรบ้างครับเบื้องต้นจะต้องมีองค์ความรู้และในขณะเดียวกันเนี่ยสมุนไพรอะไรที่ควรที่จะเอาไว้ติดบ้านนะครับเผื่อฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ครับ
เรื่องสมุนไพรเนี่ยนะฮะเป็นสมุนไพรที่มีอยู่ใกล้ตัวเราอยู่แล้วนะอาหารการกินอย่างแกง ต้มยำเนี่ยก็คือสมุนไพรตั้งแต่ข่าตะไคร้พริก
ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด
อันนี้สมุนไพรหมดเพียงแต่ว่าให้ศึกษาสนใจไปนิดหนึ่งว่าสมุนไพรเหล่านี้หรือพืชแต่ละชนิดเนี่ยเขามีสรรพคุณช่วยอะไรได้บ้างอย่างข่าพวกนี้ก็จะไปลด
ครับ
เขาเรียกว่าลม
ครับ
นะฮะพวกท้องอืดท้องเฟ้ออะไรพวกนี้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดควรจะมีติดบ้านก็คือฟ้าทะลายโจร ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ขึ้นเป็น บัญชียาหลักแห่งชาติจากสมุนไพรเนี่ยนะฮะเป็นยาจากสมุนไพรตั้งแต่ปี
ครับ
42 สมัยที่โควิดระบาดเนี่ยก็ได้ตัวฟ้าทะลายโจรเนี่ยเป็นตัวที่จะ ช่วยป้องกันหรือว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสสายพันธุ์ต่างๆ
ครับ
อันนี้ก็มีประโยชน์มาก แต่ที่สำคัญที่สุดควรจะต้องมีการเรียนรู้ให้เข้าใจว่าสมุนไพรแต่ละชนิดมีประโยชน์ช่วยอะไรเราได้บ้าง วิธีใช้ใช้อย่างไร สมุนไพรแต่ละชนิดเขาจะให้ตัวยามากที่สุดในช่วงไหนอย่างไร การเก็บก็ต้องดูนะอายุของเขาฤดูกาลพวกนี้ค่อยๆเรียนรู้ไปครับสำคัญที่สุดคือต้องเรียนรู้ก่อนแล้วก็นำมาใช้ได้ จริงๆแล้วเนี่ยคนโบราณเขาก็จะถ่ายทอดส่งต่อกันมา มันไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรเพียงแต่ว่าถ้าเราสนใจ
ครับ
หากเราไม่สนใจถึงอยู่ในบ้านเราอยู่ในมือเรา เราก็ไม่รู้วิธีใช้ มันก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะนั้นอยากจะฝากทุกคนที่สนใจเนี่ยมาดูนะครับสมุนไพรในอนาคตเนี่ยจะมีประโยชน์มากเลย สารเคมีต่างๆ บางอย่างเนี่ยไม่สามารถจะช่วยเรื่องโรคภัยไข้เจ็บบางชนิดได้ แต่คนโบราณเนี่ยมีภูมิปัญญาที่เอาสมุนไพรมาใช้ประโยชน์ในครอบครัวได้ ตั้งแต่เป็นอาหารการกินจนเก็บไว้รักษาพยาบาลได้ครับ
คุณลุงครับในเมืองไทยเนี่ยต้องถือว่าเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสมุนไพรและคราวนี้เนี่ยสมุนไพรไหนบ้างครับที่สามารถที่จะนำมาใช้เป็นทั้งอาหารและก็เป็นทั้งสมุนไพรในขณะเดียวกันครับ
พืชสมุนไพรนะแต่จริงๆก็คือพืชทุกชนิดที่มีอยู่ในธรรมชาติเนี่ยเป็นสมุนไพรหมด เพียงแต่ตัวไหนมียาเยอะเขาไปเรียกสมุนไพร ตัวที่ไม่มีประโยชน์ไปเรียกหญ้า แต่จริงๆหญ้าบางอย่างเนี่ย คือหญ้าทุกชนิดนะฮะมีประโยชน์หมดอย่างหญ้าปากควายอย่างเงี้ยนะหญ้าผักกระสังอย่างเงี้ยทุกคนไม่รู้จักการทานก็ไปเรียกเป็นหญ้าแต่ทุกอย่างพืชที่ชนิดที่ขึ้นอยู่บนโลกใบนี้เป็นสมุนไพรทั้งหมด
ครับ ครับ
และตอนนี้สิ่งที่เรานำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งเราก็ทานกันอยู่ปกติอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะที่เป็นตัวยาหลักๆเลยเราเห็นว่าสามารถเอาไปสกัดทางด้านวิทยาศาสตร์ก็กลับมาเป็นยาก็ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดพวกนี้เป็นยาทั้งสิ้น ไพลพวกนี้นะครับก็ล้วนแต่เป็นยาซึ่งมีตัวยาหลักหลายๆตัวที่เอามาใช้ประโยชน์ครับมีความจำเป็นมากๆเลยครับที่ชีวิตประจำวันเราเนี่ยทานอาหารแล้วควรจะรู้ว่าตัวไหนมีประโยชน์ตัวไหนไม่มีประโยชน์แต่ส่วนใหญ่แล้วจะมีประโยชน์ทั้งหมด ประโยชน์ที่น้อยที่สุดคืออาหารที่เกิดจากการแปรรูปมาแล้วเช่นอาหารสังเคราะห์ต่างๆเอาไปทำแปรรูปพวกนี้จะเห็นได้ว่าต่างประเทศเขาไม่นิยมทานเขายังไปเรียกว่าอาหารขยะด้วยซ้ำเพราะนั้นสิ่งเหล่านั้นน่ะถ้าหลีกเลี่ยงได้มาทานพืชผักผลไม้ทุกอย่างเนี่ยเป็นสมุนไพรครับ
ครับ ครับคุณลุงครับนะฮะในการใช้สมุนไพรเนี่ยมีแบบทั้งแบบสดด้วยที่ผมเห็นนะฮะทั้งแบบสดทั้งแบบแห้งเนี่ยนะครับคุณลุงมีคำอธิบายอย่างไรบ้างครับในเรื่องของสมุนไพรทั้งสดทั้งแห้งเนี่ยครับแบบไหนดีกว่ากันหรือว่ายังไงครับ
ของสดย่อมดีกว่าของแห้ง
ครับ
ของแห้งย่อมดีกว่าของที่เป็นสารสกัด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการใช้อะไรที่สดๆเนี่ยย่อมได้คุณค่าของตัวยาหรือสารอาหารธาตุอาหารเหล่านั้นเนี่ยสมบูรณ์มากที่สุด แต่ ของสดก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างสดแล้วจะใช้ได้หมดนะฮะจะต้องดูอายุของสมุนไพรแต่ละชนิดหรือพืชแต่ละชนิด
ครับ
ที่เขามีประโยชน์ให้ประโยชน์สูงสุดอันนี้เราต้องมีการศึกษาให้เข้าใจว่าพืชแต่ละชนิดเนี่ยนะครับเขาจะให้ตัวยา ช่วงไหนสูงสุดยกตัวอย่างผมให้ความรู้ตรงนี้เลยครับคนทั่วไปไม่ทราบเลยว่าฟ้าทะลายโจรเนี่ยเขามีตัวยาสูงสุดอยู่ที่ใบนะและการที่จะเอา ใบฟ้าทะลายโจรมาใช้ให้ประโยชน์สูงสุดที่มีตัวยาที่ให้ประโยชน์เรามากที่สุดคือช่วงที่เขาออกดอกทั้งต้นแล้วก็ดอกนั้นบานไปครึ่งต้น
ครับ
ช่วงนั้นเป็นธรรมชาติที่เขามีการสะสมตัวยาไว้เนื่องจากว่าเขากำลังจะต้องถูกขยายพันธุ์เป็นเรื่องปกติเขาต้องสะสมอาหารไว้ในช่วงที่เขาตัวเขาจะตายแล้วกำลังจะสร้าง พันธุ์ของเขาขึ้นมาใหม่นั่นคือเป็นช่วงที่เราต้องใช้ประโยชน์ในช่วงนั้นคนทั่วไปไม่ทราบไปเด็ดยอดอ่อนอะไรพวกนี้ซึ่งเสียโอกาสในการที่นำตัวยาจริงๆมาใช้อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับแล้วยังมีการนำสมุนไพรไปในเชิงพาณิชย์ซึ่งถ้าหากว่าเก็บสดนะมันอยู่ไม่ได้ก็ต้องทำเป็นลักษณะการแห้งแต่นี่การแห้งเนี่ยเราก็ต้องดูว่า มีอายุอีกครับการพืชแต่ละชนิดถ้าแห้งนานเกินไปมันก็ได้แต่ชื่อกับตัว ซากตรงนั้นไป
ครับ
เพราะนั้นอายุของเขาก็จำเป็นมันอยู่ได้3เดือน6เดือนแต่ละชนิดต้องไปศึกษาเอาเพราะนั้นจุดเหล่านี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะก็อยากจะให้องค์ความรู้ว่าบางคนไปซื้อยาที่เขาค้างไว้หลายปีเนี่ย ก็ต้องพึงระวังว่าคุณภาพมันก็ลดน้อยถอยไปแต่ถ้าหากว่าเป็นไปได้เราเรียนรู้ในสวนในบ้านเราข้างๆบ้านเราเนี่ยมันสามารถหาสมุนไพรได้ด้วยตัวเองไม่ต้องไปซื้อครับการเก็บของเขาเนี่ยถ้าไปเก็บหน้าฝนเนี่ยก็จะมีปัญหาอีกเพราะหน้าฝนเนี่ยเป็นการชุ่มน้ำแล้วก็ยังไม่มีการสะสมของอาหารใดๆทั้งสิ้นคือมีส่วนน้อยเขากำลังเริ่มไปดูดอาหารมาเพราะนั้นสารอาหารต่างๆในหน้าฝนเนี่ยสังเกตง่ายๆครับผลไม้หน้าฝนนี่จะไม่หวานใช่ไหมครับอันนี้เหมือนกันครับเป็นระบบธรรมชาตินะ
ครับ ครับ นั้นแสดงว่าไม่ว่าจะเป็นแห้งหรือสดสิ่งที่สำคัญเนี่ยจะต้องมีความรู้นะครับจะต้องมีองค์ความรู้วิธีการใช้วิธีการไปเก็บซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องศึกษาเรียนรู้หมดเลยนะครับ
ใช่ครับการที่จะนำมาใช้ให้ได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยมันจะต้องมีองค์ความรู้องค์ความรู้เนี่ยไม่ใช่รู้แค่ว่าใช้อย่างไรหรือว่าใช้อะไรกับโรคอะไรควรจะรู้ว่าการเก็บของเขาเนี่ยช่วงไหนถึงจะมีประโยชน์สูงสุดด้วยครับถึงจะได้ประโยชน์เต็มที่ในการที่นำสมุนไพรเหล่านั้นมาใช้ยกตัวอย่าง นะครับ สมุนไพรที่มีอายุจะต้องรู้ว่าของเขาไปเก็บช่วงไหนโรดทนงแดงหรือนางแซงเนี่ยเขาจะมีการสะสมตัวยาอยู่ที่รากของเขาเนี่ย
ครับ
มีอายุตั้งแต่3ปีขึ้นไปแต่นี่การสะสม3ปีมันก็ยังน้อยไปรากที่เรามาใช้ควรจะมีอายุเกิน10ปีขึ้นไปนั่นคือการสะสมของตัวยาเนี่ยมันจะมากและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นหรือตัวว่านนางคำว่านนางคำเนี่ย หัวที่เราขุดขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ทุกหัวจะมียาเท่ากันเราจะต้องสังเกตสีสันของหัวของเขาว่ามันจะมีเป็นชั้นอีกนะชั้นในเนี่ยจะมีความเข้มอันนี้ก็เรื่องอายุก็1ปีขึ้นไปนะครับก็2ตัวอย่างอย่างนี้การเก็บสมุนไพรมาใช้ก็ต้องมีองค์ความรู้ด้วยครับ
คุณลุงครับ คือในเรื่องของสมุนไพรเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยบางทีก็เข้าใจผิดในหลายเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลุงมีมุมมองอย่างไรครับในการใช้สมุนไพรเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
สำหรับการใช้สมุนไพรเนี่ยนะครับ ทุกอย่างเลยครับถ้ามีการใช้เนี่ยถ้าน้อยไปก็ไม่เกิดประโยชน์มากไปมันก็อาจจะไปทำลายใน อวัยวะส่วนอื่นได้
ครับ
นะฮะ ยกตัวอย่างบางคนนะฮะไม่มีความรู้เลยแต่ฟังจากกระแสมามียุคหนึ่งนะมีการ กล่าวกันว่าพืชชื่อหนานเฉาเว่ย
ครับ
บอกว่าสามารถช่วยรักษาโรคตับโรคไตอะไรก็แล้วตอนนั้นน่าจะเป็นไตเนาะ
ครับ
ก็ปรากฏว่าคนไม่รู้ก็ทานใหญ่เลยจนในที่สุดมันก็ไปทำลายอะไรที่มันเกินไปเนี่ยมันก็ไปทำลายอวัยวะส่วนอื่นเพราะนั้นการใช้เนี่ยให้มันอยู่ในความพอดีอย่าเกินมนุษย์หรือว่าคนทั่วไปที่เขาทานกันนะฮะบางคนเนี่ยผมเคยมีคนมาปรึกษาว่าทานไป1เดือนนะเกิดปฏิกิริยาซึ่งมันเกินความจำเป็นคุณทานอย่างเดียวเป็นเดือนเนี่ย ซึ่งไม่ควรทำอยู่แล้วเพราะนั้นการที่จะใช้สมุนไพรเนี่ยต้องมีองค์ความรู้และสำคัญที่สุดเอาแต่ความพอดีนะน้อยไปไม่เกิดโทษแต่ถ้ามากไปเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้ได้นะฮะและอย่างฟ้าทะลายโจรทานมากๆมันก็อาจจะส่งผลไป
ครับ
ถึงไตถึงตับนะก็ควรจะต้องปรึกษาผู้ที่มีความรู้หรืออย่างน้อยเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์มีเยอะครับเข้าไปเสิร์ชหาดูว่าอะไรใช้ปริมาณแค่ไหนและถ้ามีผู้ที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญไปปรึกษาด้วยยิ่งดีเลยครับแต่ทุกอย่างเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ใน รอบตัวเราได้ถ้าเราไม่ประมาทแล้วก็ไม่ใช้จนเขาเรียกว่าเกิน ความจำเป็นไป
คุณลุงครับตอนนี้เนี่ยสมุนไพรเนี่ยคนไทยจำนวนมากเลยครับหันมาสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาครัฐเนี่ยนะครับสนับสนุนให้เป็นถึงซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะคุณลุงคิดว่าบทบาทของสมุนไพรในอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไรและคิดว่าควรจะส่งเสริมสนับสนุนอย่างไรบ้างครับ
เป็นสิ่งที่ดีฮะที่ทางภาครัฐเนี่ยให้ความสนใจสมุนไพรแล้วก็ ทำให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเพราะสมุนไพรบางอย่างเนี่ยต่างประเทศไม่มี
ครับ
แล้วเป็นสมุนไพรที่ใช้กันอย่างโบราณโบราณที่ผมยกตัวอย่างคือรสทนงแดงหรือยารากเดียวเนี่ยข้อสำคัญคือขณะนี้ ทางด้านตะวันตกไม่ว่าอเมริกาหรือเยอรมันนะฮะเขาจะมีการพัฒนาการดูแลรักษาเนี่ยเข้าสู่ระบบธรรมชาตินะโดยใช้ธรรมชาติบำบัดมากขึ้นเริ่มวางยา ที่มาจากสารเคมีนะครับไม่เอามาใช้แล้วฉะนั้นแล้วเนี่ยคิดว่าในอนาคตเนี่ยสมุนไพรนะมีความจำเป็นอย่างมากและประเทศไทยนี่ได้เปรียบมากเลยครับ
ครับ
เป็นประเทศที่มีความพร้อมทางด้าน พื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์อากาศต่างๆทำให้มีสมุนไพรเกิดขึ้นและมีตัวยามากที่สามารถที่จะไปใช้แบบโบราณซึ่ง มีการใช้มาอย่างยาวนานเป็นพันปีมาแล้วครับ
คุณลุงครับมีอะไรที่อยากจะฝากไว้ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
สำหรับสมุนไพร มีประโยชน์มีคุณประโยชน์มากครับ ถ้าหากว่าเราเอาไปใช้ให้ถูกวิธี รับรองว่าได้ผลดีทุกคนแล้วให้จำอยู่อย่างครับสมุนไพรเนี่ยถ้าใช้อยู่ในปริมาณจำกัดไม่เคยทำร้ายใครแน่นอนครับ
ครับวันนี้เนี่ยได้เนื้อหาสาระในเรื่องของสมุนไพรแบบเข้าใจง่ายๆเยอะมากครับคุณลุงครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณลุงที่มาให้ความรู้มาให้ข้อมูลในเรื่องของสมุนไพรครับขอบคุณมากครับ
ครับ
แล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของสมุนไพรที่ควรรู้ครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการเสน่ห์สมุนไพรบายตะวันเดือน หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับความรู้และแรงบันดาลใจที่จะดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรไทยกันนะครับสำหรับท่านใดที่อยากได้รับความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรที่ทางตะวันเดือนนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ หรือสมุนไพรอื่นๆ สามารถสอบถามแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ต่างๆ ได้ตามช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอนี้นะครับ แล้วอย่าลืมติดตามรายการเสน่ห์สมุนไพรบายตะวันเดือนในครั้งถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ